ครั้งแรกกับการล่องแก่งสุดผจญภัยที่นครนายกกับพวกเราสามคนครับ
ครับ เออ
ผมจะเป็นตัว take balance
ไหนไหนลอง balance ดิ
balance ผมจะคอย balance เฮ้ยพี่โค้งโค้งตอนนี้ประมาณ
เออ
ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณกิติครับระวังระวังระวังกอไผ่ด้านหน้าคุณกิติตอนนี้ครับกอไผ่เริ่มมาแล้ว
แล้วแล้ว
เราพยายามจะหลบเราพยายามจะหลีกไปแล้วครับคุณกิติ
แล้ว ระวังหัว เขาสุดจริงว่ะคนนี้เดี๋ยวเรามาดูพี่ๆสุดเซ็กซี่ของเราลงเล่นสไลด์กันนะครับ
คือตอนนี้คือรถเราไม่สามารถที่จะไปยังสถานที่ของการล่องแก่งได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาล่องแก่งที่นี่นะครับ เราก็ไปแจ้งทีมงานเขาเขาก็จะเอารถเนี่ย
ไม่ไม่มึงมึงถามพี่เขาล้อว่ารถไปได้เปล่าพี่ปกติรถไปได้ป่ะครับไปได้
รถไปได้ปะ อ่า แล้วแล้วทำไมต้องเอารถพี่ไป
คือคือจริงๆอ่ะค่าลงกับค่าขึ้นอ่ะมันอยู่คนละจุดกัน
อ๋อ
คือถ้าเรารถไปจอดตรงตรงที่ลงเรือเลยก็ได้ แต่เราก็ต้องนั่งรถคันนี้กลับมาเหมือนเดิม
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปล่องแก่งกับพวกเราที่ลำน้ำนครนายกแต่ว่าก่อนอื่นเรายังมีแขกรับเชิญเหมือนเดิม
ครับ ยังอยู่ครับผมมาครับ
ยังอยู่ครับกับพี่แฮกพี่แฮก
ยังไม่เข็ดใช่ไหมพี่ยังอยู่ยังอยู่
เป็นไงพี่หลังจากที่เราผ่าน
ยังไม่เข็ดครับ
เอ ดี วี มาแล้วเดี๋ยวเจออีกหนึ่งกิจกรรมบอกว่าโหดแน่นอนกับกิจกรรมล่องแก่ง
มีโหดกว่านี้นะ
เอ
มีโหดกว่านี้ไหมเหรอ
อันนี้แหละพี่แฮกที่พี่จะกรี๊ด
เออ ใช่เออ
เรามาดูกันว่าพวกพี่จะ
ที่เราสาวแตก
เออ
ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับกิจกรรมแมนๆล่องแก่งกับพวกเราครับ
ไปครับ
ตามมาเนี่ยผมว่าถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเพราะปกติถ้าแสงแดดแบบจัดๆเนี่ยมันอาจจะแบบโอ้โหร้อนจนเหนื่อยแต่เนี่ยทุกอย่างบรรยากาศคือมันดีมากวันนี้ก็เลยจะพาพวกพี่ไปเปิดประสบการณ์น้ำกระเซ็น
ทรมาน
เฮ้ย
กับการล่องแก่งปกติเคยล่องแก่งไหมครับพี่ปกติ ปกติพี่แฮกล่องแก่งประมาณกี่คนครับคนสองคนหรือไม่เคยไม่เคยล่องแก่งครั้งแรก พี่แบงค์ครับยังไม่เคยเลยครับครั้งแรกครับครับปกติล่องแก่งกี่คน
ล่องประมาณหกเจ็ดคนครับ
วันนั้นกูเห็นสามสิบ
ไม่มีน้ำเลยเออน้ำแห้ง
โอเคครับตอนนี้เราถึงบริเวณของจุดล่องแก่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกัน
พี่ปล่อยน้ำมาได้ไหมครับ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้แล้วแล้วเขาจะปล่อยเราอย่างนี้เลย
อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องรับเสื้อชูชีพก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เออ
จะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยที่นี่เราให้ Safety First
นี่ เออ
อ่าผมอยู่ตรงกลาง
โอเคครับ
กล้อง กล้องอยู่ไหนดีฮะ
กล้องอยู่กลาง
ครับผมอ๋อแบบเพราะมันเบาๆใช่ไหม
อ่ะงั้นกล้องอยู่หัวเรือ
เออ
อะไร
เอออยู่กลางเลย
โอเค อ้าว ไม่ทันไรไปแล้วปาตีน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เรือ
คนไม่รู้มั้งไอ้สัส อยู่บนบกมั้ง ตอนนี้เราอะ safety อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
เราก็มีการแบ่งตำแหน่งกัน ซึ่งตำแหน่งเนี่ยมีส่วนสำคัญมากสำหรับการล่องแก่งเพื่อความสนุกตำแหน่งหน้าเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
กองหน้ากองหน้าอ่า
กองหน้า คอยบังคับทิศทางต่างๆครับถูกต้องไหมครับพี่
นี่แล้วแล้วมึงทำอะไร
อ่า ผมจะเป็นตัว take balance ให้เพื่อนๆ
อ่า
อยู่บนล่องบนแพอยู่บนล่องแก่งเขาเรียกอะไรอยู่บนเนี้ยได้อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมมันค่อนข้างสำคัญมาก
เออ ไหนไหนลอง balance ดิ
balance ผมจะลอง balance เฮ้ยโค้ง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 พี่
เออ เอ อ
ชิวๆนะพี่เนาะช่วงนี้ชิวๆใช่ไหมครับ
เออล่องแก่งที่นี่คือลูกเล็กเด็กแดงมาได้นะครับชิวๆ
เออ คือจริงๆเด็กสามขวบก็มาให้นม
<laughs> ประมาณ
มันจะมีรุนแรงจุดไหนพี่
ก็จะมีลงแก่ง
อ่า ประมาณกี่นาทีอะครับ
ประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งรอบ
อ่า
อื ม
แวะเล่นอะไรก็ตีไปสักประมาณชั่วโมง
เล่นนะ
อ่าผมให้สามชั่วโมง
โอเคครับ <laughs> โอเค คือเราสามารถ
มีสไลเดอร์เล่น
อ่ามีสไลเดอร์ด้วย ไป
ไปไปไป
เราต้องจัด
ไปเลยไปเลยดีกว่า
ป่ะ กันมันใจนี่เว้ย
เออต้องพร้อมกัน
หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสองสาม
อ่าโอเคเราแวะเล่นจุดแรกก่อนครับ
ระดับนี้แล้วรายการเรามาอีกได้ไงต้องถอดแล้ว
ไปครับเพื่อนๆครับโอ้โห
เออไปครับ ไปครับเออเออ
ไปแล้วครับ จีสติง พี่ก็ถอดดิพี่ก็ถอดดิ
เออแขกรับเชิญเออ
อ่า
เออ
เออ มันต้องอย่างนี้ดิครับ
นี่
โอ้โห
เออ
เออ
เดี๋ยว
แล้วโอ้โห
เอ
โอ้
อ
ย
โอ้โห
มาแล้วครับเริ่มน้ำไหลแล้วครับ
เออมาแล้วข้างหน้า
มาแล้ว
สถานการณ์น้ำข้างหน้านะครับ
พี่ปิติครับตอนนี้สถานการณ์น้ำเชี่ยวกรากเริ่มเกิด ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณปิติครับระวังระวังระวังกอไผ่ด้านหน้าคุณปิติตอนนี้ครับกอไผ่เริ่มมาแล้ว
แล้วแล้ว
เราพยายามจะหลบเราพยายามจะหลีกไปแล้วครับคุณปิติ
แล้วนะครับ ระวังหัวนะครับ
บริเวณด้านหน้ามีโขดหิน ขวาขวาขวาดีเลยครับขวาขวาแจ้วหน่อยครับขวาแจ้วหน่อย
เออมีคนครับมีคนครับ
เรือเลยไปแล้วครับคุณปิติ
น้ำเชี่ยวครับโอ้โหน้ำเชี่ยวมาก
เชี่ยวมากครับ
โอ้โหมาครับนี่นี่คุณตั้งคุณอยู่เนี่ย
ตายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ระวังหัน้าหลังครับคุณปิติ
บ
ฝากรายการหรือฝากร้านแล้วเขาจะรู้ไหม สวัสดีครับ สำนวนสุภาษิตวันนี้ขอเสนอคำว่ามือไม่พายขอเท้าลาน้ำ
Nope.
หมายถึง
ไม่ช่วยทำอะไรเลย
เพราะตอนนี้มึงเราไม่ช่วยทำอะไรเลยเอาน้ำออกหน่อย
ตายแล้วให้ผมเอาน้ำออกตรงนี้เลยเหรอครับ
เอาเลยเว้ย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  เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
ถอยหลัง เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วลงเล่นน้ำก่อน
เออเออเอ้ย
อย่านะครับอย่าแอน
อย่านะครับ
อย่านะครับ
อย่า
อย่านะครับ
อย่านะครับ
มาแอนกลับนะครับ
เดี๋ยวเรือโค้งเลย
อ่า อ่า โอ้แอนมาแอนสู้นะครับ
คนอะไรก็ไม่รู้แม่งพายเรือทำอย่างเงี้ย ใครเล่นคนไหนเนี่ย
อ่ามีพาไปด้วยครับ
안녕하세요
มึงว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนชาติไหนก่อน มึงลองนะเวลามึงไปเที่ยวอย่างเงี้ยถ้ามึงอยากจะได้แบบความเป็น friendly โดยที่ไม่เขินอายลองเป็นต่างชาติดูแต่มึงอย่าชวนคุยกับเขาเยอะเพราะเขาจะรู้ว่าเราไม่ใช่
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ไทยแลนด์
มีขนมไหมครับมะม่วง โยนมะม่วงมาหน่อยได้ไหมครับเอามามาโยนมาครับ โอ้ ให้อาหารปลานะครับ เพื่อนๆนะโอ้น้ำน้ำแตกแล้ว
โดนน้ำแตก
โน่นไม่ใช่
จะไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บิ๊กอันนี้ที่สไลด์ไหมครับ
่
ที่เขาโอ้ตรงนี้ครับที่เขาสไลด์ ตรงตรงนี้ครับที่เขาสไลด์
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้เขาก็สไลด์
สไลด์ใช้อะไรสไลด์ครับ
พูดไปเพราะว่ามีคนหายไปคน
<laughs>
ยังงงไหม เป็นอะไรครับ
อากาศดีจัด
พี่โจพี่โจโอ้พี่โจครับ
พี่ให้คล้องอ่ะพี่ให้คล้องโฮมอ่ะ
เอาจริงๆว่าถ้าจะให้สนุกเขาจริงๆเขามีช่วงเล่น
ช่วงไหนพี่
เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบยังไม่พีค
อ่าพี่
พี่เล่นสไลเดอร์เสร็จพี่ลอยตัวต่อได้เลยแต่ได้ว่าพี่อยู่สไลเดอร์
อ๋อไปเล่นสไลเดอร์ก่อน
อะไรก็ได้ขอเสียวเสียว
พี่เขาบอกชักเป้าตรงนี้ก็เสียว
ไม่ ท่านนึงเลยโอ้ได้พูดเรื่องนี้เรื่องคุย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยถ่ายรายการเนี่ยมันพูดเรื่อง
เราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับ หลังจากที่เราผ่านการล่องแก่งกันมาอย่างดุเดือด
โอเค
เออนี่โอ้เขาสุดจริงว่ะคนนี้เออเออ นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูพี่ๆสุดเซ็กซี่ของเราลงเล่นสไลด์กันนะครับ
สไลด์อะไร
งั้นเดี๋ยวให้แขกรับเชิญสไลด์ก่อนเลยดีกว่า
อ่า
ไม่ใช่นี่นะหนอนอะ
ไป
ไป
ทำยังไงเพื่อน
ไปเลยไป ว่าตอนร้อนเฮ้ยสองสามแล้วสองสามสองสามสาม
ขยับขยับขยับ
อ่า Go! หนึ่งสอง ปึ๊บไปแล้ว
มาแล้ว
ไปกับหลังไปกับหลัง
ไปกับหลัง
ไปกับหลังไงว่าไปกับหลัง
ไปไง
อ๋อไปกลับไปขึ้นอีกรอบ
นี่
กดโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะครับ
อีกนิดนึงครับ
ข้าวรอเราอยู่
ทุกคนสู้นะครับ
ข้าว
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับไปจ้วงจ้วงจ้วง ไปซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เออเขามาคอมเมนต์อยากกินข้าวเหรอ
จ้วง
ไปหิวข้าวไม่ใช่อะไรหิวข้าว
ไป ไปอ้าวแวะเล่นสไลด์อีกรอบนึง
เมื่อกี้รองเท้าเกือบหลุดอ่ะ
ถ้าสมมติเขาปล่อยน้ำมาวันปกติเฮ้ยวันเสาร์อาทิตย์มันน่าจะแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สนุกไหมครับสนุกไหม
เฮ้ยดิ
ไปไกลไป
ตายนะตายนะ
ระวังนะลูก
แม่เคลี้ยงนะโอ้โหมึงมึงเนี่ยนะเรียกลูกอีกแล้ว
ลูกคุยปลาหินมาปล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 า
ให้ล่องแก่งสนุกที่สุดคืออะไรรู้ป่ะแซวคน
ไม่แต่ถ้าสมมติไม่มีกล้องอาจจะโดนตีนนะ
ตีน
แต่พอมีกล้องไงเลยดูแบบ soft ๆหน่อย
ไปกับพวกเราไม่อดไม่อดตายไม่อดจริง
และตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วครับกับกิจกรรม adventure ของเรากับการล่องแก่งในครั้งนี้นะครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับถามความรู้สึกบ้างดีกว่าพี่บิ๊ก
ถามว่าถ้าอยากจะได้ล่องแก่งแบบว่าเสียวๆ ที่นี่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ถามว่าถ้าอยากมาสนุกกับเพื่อนๆ feel joy ๆ ใกล้ๆ
ชมธรรมชาติ
ที่นี่โอเคเลย ที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นลำน้ำธรรมชาติ มันจะไม่ได้เป็นแก่งที่แบบโอ้ยถ้าใครคิดว่าจะมาแบบเอาแก่งแบบ อาจจะไม่ขนาดนั้น ถ้าอยากมาพายเรือชิลๆกับเพื่อนๆ แนะนำเลยครับ ที่นครนายกครับ
ครับผมพี่แฮกครับผม
ก็สนุกมากครับ น้ำมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ถ้าใครอยากมาแบบน้ำแรงๆก็คือต้องมา
เออ
ก็สนุกครับผมนะก็ชิลๆครับ
เขาบอกว่าช่วงที่เรามาน้ำยังไม่เยอะด้วย แต่ถ้ามาในช่วงน้ำเยอะจะสนุกกว่านี้ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาบอกปล่อยน้ำเป็นช่วงแบบระบายน้ำเลย
น้ำมันก็จะแรงหน่อยก็เป็นธรรมดา
เออ
ว่าเรามาวันธรรมดาอ่ะ
เออ
ครับ
ครับผมก็วันนี้ก็จริงๆสนุกนะก็แต่เป็น feel เหมือนเรื่อยๆชมนู่นชมนี่แต่มันดีอย่างที่มันมีสไลเดอร์ให้เราเล่นไม่งั้นก็อาจจะรู้สึกแบบ
อ่า
chill เกินไป
คือจริงๆอ่ะผมว่ามาล่องเรืออย่างเงี้ยนะ มันก็สนุกแหละแล้วมันก็จะมีจุดให้ถ่ายรูป จุดรับประทานอาหาร จุดแบบเล่นน้ำเพราะฉะนั้นลองมาเปิดประสบการณ์ดูนะครับ รับรองว่าสนุกอ่ะไม่อยากให้ทุกคน
เอาง่ายๆว่าคนแก่เด็กเล่นได้ ไม่น่ากลัว เออ
โอเค
โอเค
วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับพวกเรา
เปิดซิง
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ